รุ่นนี้นะคะเขาจะมีไฟ UV คอยฆ่าเชื้อในน้ำนะคะ ลูกค้าเห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องไฟ UV นะคะ คอยฆ่าเชื้อในน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะจะจุน้ำได้ 2.5 ลิตรนะคะ น้ำพุจะมี 2 หมวดนะคะ ก็คือจะมีหมวด normal แล้วก็หมวด smart นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่น้ำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฟิล์มจะมารีวิวน้ำพุ Petwant รุ่น W2uv นะคะ ก็คือรุ่นนี้เขาจะมี UV คอยฆ่าเชื้อนะคะ ด้านข้างกล่องนะคะ เขาก็จะมีบอกนะคะว่าเหมาะสำหรับน้องแมวและก็น้องหมานะคะ น้องแมวจะเป็นน้องแมวขนาดเล็ก น้องหมาจะเป็นน้องหมาขนาดเล็กนะคะ แล้วก็มีแสง UV ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบเสียงจะเงียบนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีขาว สีชมพูแล้วก็สีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะคะ มีหลายชั้น มีหลายชั้น ภายในกล่องเขาก็จะมีสาย USB อันนี้ให้นะคะ รุ่นนี้จะไม่มีหัวอะแดปเตอร์ให้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้หัวอะแดปเตอร์กับของโทรศัพท์ได้นะคะ หรือจะใช้กับ power bank ก็ได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะ แกะออกมาเขาก็จะมีการกระแทกกระดาษแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็แผ่นคู่มือนะ รุ่นที่ฟิล์มแกะอันนี้น่าจะเป็นสีชมพูนะเนี่ย เห็นสีหวานแหววออกมาจากในถุงเลย สีชมพูจริงด้วย ตัวน้ำพุเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในคู่มือนะคะเขาก็จะบอกว่าให้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็มีชิ้นส่วนอะไรบ้าง วิธีการต่อต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นวิธีการใช้นะคะ ก็คือจะมี 2 ฟังก์ชันแบบนี้เลยที่ฟิล์มบอกไป แล้วอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดนะคะ ว่าตัวสินค้าชื่ออะไร น้ำหนักเท่าไหร่ ตัวนี้นะคะจะจุน้ำได้ 2.5 ลิตรนะคะ ตัวฝาใสๆนี้สามารถถอดออกได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้าหมุนนะ นี่ก็ถอดออกแล้ว เขาจะมีล็อกตรงนี้นะคะ แค่หมุนตามล็อกก็สามารถถอดออกไปทำความสะอาดได้แล้ว หลังจากที่ถอดออกมานะคะ เราก็ดึงเจ้าตัวถาดนี้ออกมาได้เลยเป็นแบบนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวไส้กรองนะคะ ก็คือหมุน ไส้กรองเขาจะเป็นขนาดเล็กแบบนี้นะคะ ปุ๊กปิ๊ก ตัวไส้กรองตัวนี้นะคะ สามารถใช้ได้ 1 เดือนนะคะไส้กรองนะคะ ฟิล์มแนะนำลูกค้านะคะ ก่อนใช้งานทุกครั้ง ให้นำไส้กรองไปแช่น้ำนะคะ 5 นาที หลังจากแช่น้ำ5 นาทีแล้วนะคะ ก็นำไส้กรองตัวนี้ไปผ่านน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือปล่อยให้น้ำจากก๊อกอะค่ะไหลผ่านอีกทีหนึ่งแล้วค่อยนำมาใส่แล้วก็ใช้งานนะคะ ใส่ลงไปเลยแบบนี้เหมือนเดิม ตัวนี้นะคะก้านยาวๆแบบนี้สามารถถอดออกมาได้เลยนะคะเขาจะเป็นตัวนำน้ำพุขึ้นมาด้านบนนะคะก็คือออกเข้าตรงนี้ออกตรงนี้ เป็นน้ำพุแบบหมุนวนแบบนี้นะคะ ตัวด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะรุ่นนี้จะเหมือนกับรุ่นหน้าแมวที่ฟิล์มได้ present ไปนะคะก็คือตัวนี้จะสามารถตัดน้ำได้เมื่อน้ำต่ำกว่าเกณฑ์นะคะรุ่นนี้นะคะเขาจะมีไฟ UV คอยฆ่าเชื้อในน้ำนะคะลูกค้าเห็นตรงนี้ไหมคะตรงนี้นะคะจะเป็นช่องไฟ UV นะคะคอยฆ่าเชื้อในน้ำนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปั๊มเลยตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่น้ำกันเลยค่ะ เราจะมาเสียบสายกันนะคะตัว USB เขาจะให้มันเป็นแบบนี้นะคะเราจะนำด้านปลั๊กตรงนี้นะคะมาเสียบเข้ากับตัวขั้วตรงนี้นะคะ ใส่ไปแบบนี้เลยแล้วเราก็หาหัวอะแดปเตอร์นะคะมาใส่ เดี๋ยวฟิล์มจะมาใส่น้ำเลย อันนี้จะเป็นตัวไส้กรองฟิล์มได้แช่น้ำไว้แล้วนะคะ5 นาทีนะก็คือแช่ก็คือฟิล์มจะเอาตัวไส้กรองอันเนี้ย ไปแช่เฉยๆเลยนะคะแล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลผ่าน แล้วเราก็นำกลับมาใส่ใหม่นะคะ เวลาใส่นะคะใส่ให้ตรงล็อกนะคะล็อกเขาจะมีสองฝั่ง แบบนี้เสร็จแล้วเราก็หมุน ให้เข้าล็อกแบบนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวฟิล์มจะเทน้ำลงไปเลย สังเกตตรงด้านในนะคะเขาจะมีระดับน้ำให้นะคะต่ำสุดกับสูงสุดนะคะตอนนี้ฟิล์มใส่น้ำอยู่ในระดับสูงสุดนะคะเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของตัวน้ำพุกันนะคะอันนี้เดี๋ยวฟิล์มจะใส่ไปเลย ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ โอเค หลังจากที่เราใส่น้ำแล้วนะคะฟิล์มไปหาอะแดปเตอร์มาแล้วนะเราก็จะมาเสียบปลั๊กกันนะคะ เสียงเตือนอันนี้ก็คือการเปิดเครื่องการทำงานนะคะเปิดเครื่องมาปุ๊บนะคะเขาจะเปิดเครื่องให้เราอัตโนมัติเลยเครื่องทำงานแล้วอ่ะหมวดเขาจะอยู่ที่ normal นะคะก็คือน้ำพุจะมี2หมวดนะคะก็คือจะมีหมวด normal แล้วก็หมวด smart นะคะเดี๋ยวฟิล์มจะมาอธิบายในหมวดของ normal ก่อนนะคะ normal ตัวน้ำพุจะทำงานเป็นแบบหมุนวนอย่างนี้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะส่วนการฆ่าเชื้อของ UV ในหมวดของ normal จะทำงานทุกๆ1ชั่วโมงทำงาน10นาทีนะคะ ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนฝั่งกันนะคะก็คือจะเปลี่ยนฝั่งไปเป็น smart นะคะก็เพียงแค่กดปุ่ม power ตัวนี้2ครั้งนะคะกดแบบเร็วๆเลย แบบนี้นะคะสำหรับโหมด smart ตัวนี้นะคะ ก็คือการทำงานของเขานะคะ จะเป็นการหมุนวนน้ำนะคะ 5 นาที แล้วก็การหยุดอีก 5 นาทีนะคะสำหรับตัว UV นะคะ ทุกๆ 30 นาที UV จะทำงาน 5 นาทีนะคะ ทุกครั้งที่แสง UV ทำงานนะคะ ตัวไฟตัวนี้นะคะ เขาก็จะกระพริบ เดี๋ยวฟิล์มจะให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ว่าการไหลของเขาอ่ะมันพิเศษยังไง การไหลของเขานะคะ เขาจะไหลเป็นวงกลมนะคะ สังเกตจากคลื่นน้ำนะคะ เขาจะเป็นวงกลม การไหลแบบนี้นะคะ จะดึงดูดให้น้องแมวอยากกินน้ำมากขึ้นนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สามารถจุน้ำได้ 2.5 ลิตรนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเจ้าน้ำพุรุ่นนี้นะคะ ฟิล์มได้ใส่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ